สวัสดีจุงกะครับผมแม่วางปนวันนี้พาเจ้าอมพระนะครับผมมาเที่ยวชมวันหยุดครับบรรยากาศก็ไม่ต่างกับที่ออกจากอำเภอกระสังมาครับวันนี้ผมพาแม่วางปนมาเที่ยวชมบรรยากาศนะที่คาเฟ่แห่งนี้นะครับผมโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมนี่ทางเข้าครับ โอ้โหวินเทจมากเลยบน นี่ นี่ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยบนบอกได้คำเดียวว่าใครที่ยังไม่เคยมาต้องได้มานะครับตรงนี้เขามีชื่อว่า อ่า อะไรนะ อ่าเคียงน้ำเคียงนานะครับเขามีจำหน่ายอ่าอันนั้นด้วยเขาเรียกว่าเสดวะมัดพลิยอย อ่าพิซซ่านะครับมีหลายหน้าหลายรสชาติมากนี่คือบรรยากาศทางเข้าครับ นี่ จะไม่พูดเยอะนะฮะให้ทุกคนมาดูมาชมกันเอาเองนี่ มีโอกาสได้มาแล้วครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พิซซ่านะครับนี่มีหลายรสชาติมีหลายอย่างเลยกาแฟก็มีเครื่องดื่มก็มี นะครับผมอาหารการกินก็มีครับไม่ว่าจะเป็น แนวแบบตำยำนะครับอาหารจานเดียวเขาก็มีจำหน่ายนะครับผมมา นี่ครับเป็นร้านเล็กๆพื้นที่ก็ประมาณไร่สองไร่นี่แหละนะครับก็ถือว่าบรรยากาศกำลังดีครับเหมาะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบวินเทจคาเฟ่นี้มาเลยครับมาเลยนะฮะผมเองก็มาแล้ววันนี้ อยากจะพาแม่มาปูนนะครับมาดูมาชมกันนะครับ มีเสียงแบบคล้ายๆกับน้ำตกนะน่ารักน่ารักมุมตรงนี้ นี่ครับร้านสะอาดสะอ้านมากนะครับมีกระโจมนั่งเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มให้กับพี่น้องที่ มากินมาดื่มกันนะครับมีกาแฟกาแฟอาหารการกินอร่อยมาก นี่สะพานโค้งครับนะคนละโค้งเด้อ <laughs> สะพานโค้งครับผมนี่ มาเดี๋ยวพามาดูเตาเผาเอ้ยเตาเผาเกี่ยวเตาเตาย่างพิซซ่าครับนี่ น่ารักนะ นี่ครับผมใครมาแล้วก็ จุดไฮไลท์ตรงนี้เลยบรรยากาศท้องทุ่งนาผมว่าถ้าหน้าหนาวนี้นะครับใครอยากจะมา อ่าเสดย มาอยากสัมผัสความร้อนของเตานี่มาได้นะครับผมนี้ หรือพร้อมเซิร์ฟแม่บองปูนะเด้อท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวชมบรรยากาศเอาก็มากันเอาแล้วกันนะครับไม่ไกลครับห่างจากถนนสี่เลนมาแค่ประมาณกิโลเดียว นะครับผมก็บรรยากาศก็ดีด้วย นะครับมากันได้นะ มาเดี๋ยวผมจะพามาชิมพิซซ่าที่ผม ได้สั่งเอาไว้แล้วกันนะครับผมก็มารีวิวนะครับผมมารีวิวให้ดูครับนี่มา วันนี้ลุงมดเป็นตากล้องให้ครับผม เราที่จริงก็อยากสั่งเยอะนะครับผม <laughs> แต่สิ่งที่เราไม่ได้สั่งเยอะว่าเรามากันแค่สองคนก็กินไม่หมดครับ ก็เลยเอาแบบเมนูที่เราอยากจะมารีวิวกินก็คืออ่าพิซซ่านะครับเตาดินเตาไฟอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ดูเขาจัดจานมาเขามีดอกไม้ใส่ด้วยนะและสวยด้วยจะบอกให้ เราสั่งเป็นสองเมนูครับ หนึ่งเกี๊ยวเถาอย่างนี้
พิซซ่าเขาเอี้ยน
พิซซ่า นะครับเนี่ยก็ตัว
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายนะครับเนี่ย
อาหารฝรั่ง
และน้ำ น้ำเปล่าเนี่ยอร่อยมาก น้ำเปล่าเขาเป็นแบบ อร่อยหลังไหม ชิมเลยหน้าทาตักเอง ม
อันนี้
ก่อนจะกินครับไอ้บนเมื่อกี้ก็ถ่ายอันนั้นเสร็จแล้วมา กินเกลืออย่างนั้นนี่
เขาตัดไว้ให้แล้วมั้ง
ก็ตัดไว้ให้แล้วแต่ว่าเราเอาอันนี้ตักอีกทีหนึ่งเพราะว่า
อ๋อว่าไม่ขาดดีนะ
อืมมันยังไม่ขาดดีเท่าไหร่
โอ้แต่น่ากินมากเลยเนาะ
น่ากินมาก
อันนี้หน้าไหม
หน้าด้าน
ค่าตรงนี้ คาวาเอียนหรือเปล่า
คำว่าเอียนอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ อืม
นี่โอ้
ไม่น่าเชื่อ
ครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้ผ่าเองแบบนี้นะปกติก็จะซื้อเป็นแบบ ร้านเล็กๆไอ้ที่ตามตลาดนัดไปแกคลองทุมไม่ใช่นะ
อืมไม่น่าเชื่อว่าจะได้มากินกลางทุ่งนาเลยวันนี้
มาขออนุญาตชิมแบบเปิดมือแล้วกัน
ว้า
อืมอืมเข้าท่า
สุดยอดเลยนะ
อืม
โอ้โห
อืม ชีส อร่อยมาก
ของแท้
อร่อย อืม อืม ใช้ได้เลย อร่อย อืม ท่านใดอยากกินรีบตามมาเลยโอเคใส่ครับ
อยู่อำเภอกระสังใช่ไหม <laughs> กึ่งกลางระหว่างอำเภอได้ใช่ไหม
อร่อยมาก
อืม
โอเคครับผม